คุณโบคะ ใกล้ถึงวันงานแล้ว คุณโบมีแผนยังไงคะ
คือโบเนี่ยจะรอให้คุณทศเมาจนหลับไปก่อน แล้วโบก็ค่อยคิดแผน แต่มันติดอยู่ตรงที่ว่า ใครจะเป็นคนพาโบออกจากไร่อะค่ะ เพราะว่าคนงานที่นี่ก็ ภักดีกับในทศเหลือเกิน
ก็ไม่ทุกคนนะคะ คนบางคน ถ้ามีเงินก็ยอมช่วย
คุณใบตองหมายถึงใครคะ
คุณโบลองคิดดูดีๆสิคะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลคุณโบหรอกค่ะ
ทำอะไรกันอยู่จ้าสองสาว
<laughs> คุณทศสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณใบตอง
คือ ใบตองแวะมาถามเรื่องจัดงานของคุณโบนะคะเผื่อใบตองจะเป็นมือเป็นไม้คุณโบได้บ้าง
ถ้าอย่างนั้นวันงานเนี่ยคงต้องรบกวนให้คุณใบตองหาช่างทำผม มาเนรมิตเจ้าหญิงของผมให้หน่อยนะครับ
ยินดีค่ะ ใบตองเต็มใจทำให้คุณโบทุกอย่างอยู่แล้ว เจ้าหญิงของผม เดี๋ยวก็รู้ถ้าหากนางจิ้งจอกมันโผล่มาให้เห็นน่ะ
ระวังครับระวังครับคุณใบตอง นี่ผงเล่นอะไรระวังหน่อยสิโดนคุณใบตองเขาเลยเห็นไหมเนี่ย
ผมก็เล่นของผมอยู่ดีๆ คุณใบตองนั่นแหละเดินตัดหน้าเอง
เด็กเหลือขอไม่มีพ่อแม่แล้วยังไม่เจียมอีกนะ
ผง รีบขอโทษคุณใบตองเขาเดี๋ยวนี้
ไอเด็กเปรตสักวันนะฉันจะไล่แกออกจากไร่
คือ ผมกลัวว่าคุณใบตองจะได้รับบาดเจ็บนะครับ ผมก็เลยขอโทษด้วยที่เสียมารยาทนะฮะ แล้วก็ผมคงจะเสียใจมากเลยถ้าหากว่าคุณใบตอง
นี่ ขอโทษคำเดียวเนี่ยก็รู้เรื่องแล้วทำไมชอบพูดจาเยินเยอน่าเบื่อแบบนี้ฉันถึงไม่อยากคุยกับนายอ่ะ
ทำไมไม่บอกรักเขาไปตรงๆแล้ว มัวซื่อบื้อแบบนี้มันจะได้อะไรขึ้นมา
<laughs> นายมีงานอะไรจะให้ผมทำให้เหรอครับ เดี๋ยวผมรีบทำให้เลยครับ
ไม่มีอะไรหรอกฉันได้ข่าวว่าไอ้จุกมันนอนป่วยอยู่นะว่าจะไปเยี่ยมมันที่บ้านพักคนงานหน่อย
น้าแต้ว นาเต้าไม่ชอบหน้าฉันมากใช่ไหม
ใครจะกล้าไม่ชอบผู้หญิงที่นายเรียกว่าเมีย
ฉันพูดตรงๆเลยนะ ฉันจะไม่อ้อมค้อม ถ้าเกิดว่าน้าอยากให้ฉันไปพ้นๆจากไร่เนี่ย โอกาสมาถึงแล้วนะ
จะให้ช่วยคุณน่ะเหรอ โอ๊ยไม่เอาด้วยหรอก
เดี๋ยวก่อนนะ พูดไม่จบเลย นายแค่หารถให้ฉันก็พอฉันรับรองเลยนะว่าน้าจะไม่เดือดร้อน
เอาคืนไป
เธอทำให้ฉันได้พบความหมายว่าที่จริงนั้น